26
สำหรับเช้าวันที่ 26 เช้าวันที่ 26 นี้ก็จะปล่อยให้ ฟรีสไตล์สำหรับบุคคลที่ยัง เที่ยวในภายในอุทยานยังไม่หนำใจนะครับ ก็จะปล่อยให้เก็บบรรยากาศภายในอุทยาน ก็เป็นการเก็บตกบรรยากาศ ในการเที่ยวครั้งนี้ ถึงเวลาประมาณ 11 นาฬิกาก็ รับประทานอาหารกลางวัน ที่ แคมป์พักหรือร้านอาหารภายในอุทยานนะครับ
กลับรถให้เสร็จก่อนกลับรถให้เสร็จก่อน
เสร็จแล้วก็ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว 13 นาฬิกาก็เตรียมตัวเก็บ เสื่อเก็บหมอน กลับเดินทางกลับที่จังหวัดศรีสะเกษโดย ใน เส้นทางที่เดินทางกลับถ้ามีสถานที่หรือ จุดที่น่าสนใจก็ จะทำการ แวะชมตามรายทางตลอดจนถึง เส้นทางเดินทางกลับ โดยจุด หลักที่จะแวะชมก็คือ แวะนมัสการ วัดหนองแวงนะครับ พระอารามหลวง ของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเป็นพระธาตุ9ชั้น อยู่บริเวณริมบึงแก่นนครนะครับ ก็แวะสักการะขอพร แล้วก็เดินทางกลับ จังหวัดศรีสะเกษ ถึงจังหวัดศรีสะเกษประมาณเวลา 19:30 น.นะครับ โดยประมาณ ครับ ขอบคุณครับ